าเวียดนามมีทะเลลาวก็มีทะเลโดยคำว่บบาวี่ศักดิ์สธิ์ถาเทพเงอลาเวเบียถาเหือผู้อ่างได้มีพิธีเปิดน้ำใสยอย่างเป็นทางการมาแต่วันที่ 8, 2 8มษายน2 0 0าเป็นเสนญหลักครั้งประวัติศาสตร์ในการหัวมือและวางสองผักสองหลักเหละประชูชนสองศาสลาวเวียดนามในระยะใหม่เป็นของควรอันล้ำค่าขี่ผักหลักเหลป็ประชูชนเวียดนามไอโนองมอบไผ่เก่ผักหลักเหลป็ประชูชนลาว bất cứ thứ gì Việt Nam có, chúng tôi cũng sẵn sàng chia sẻ với các đồng chí. Các bạn Lào với phương châm hạt gạo cắn đôi, cò và sinh đẩy thì Việt Nam mi tổ khấu tôi đi bằng chúng tôi đang gấp xã Hải Lào. Nếu Việt Nam có biển không quản Lào. và trăm tay thì bà khẩu mét hắc hắc sẽ ngừng có bèn bắn đăng kín đoàn kết xã Hải lấy khả, khả thị can nhảy tô lấm đại cao và tha Việt Nam mi thả lế men Lào có mi thả lế không can